สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับห้องครูดาวห้องครูหนูห้องครูบีและห้องครูแพรวนะคะ หน่วยย่อยของเราคือ การดูแลและการเก็บรักษาข้าวอ้าวหม้อนี้คืออะไรคะคุณหนู
หม้อเก็บข้าวค่ะ
เก็บข้าวเก็บรักษายังไงคะ
เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ นี่เราจะใส่ข้าวลงไปในนี้นะคะเด็กๆ
เดี๋ยวครูดาวจะเทข้าวเข้าไปในหม้อนะคะ ปืด
เวลาเด็กๆเทใส่หมดแล้วเด็กๆปิดฝาด้วย
ปิดฝาหม้อเพื่ออะไรคะป้องกันเพื่ออะไรเนี่ยปิดฝาเพื่ออะไรคะคุณหนู
ค่ะ เพื่อไม่ให้แมลงเข้าไปค่ะ
เพื่อไม่ให้แมลงเข้าไปและ กันชื้นด้วยนะคะข้าวกันชื้นไม่ให้โดนน้ำโดนฝนปิดฝาเข้าไปนะคะ ที่บ้านเด็กๆเก็บข้าวกันยังไงคะเนี่ย คุณหนูเด็กๆเก็บข้าวเหมือนเราหรือเปล่านะ ลองไปสำรวจที่บ้านเด็กๆดูนะคะว่าผู้ปกครองเก็บข้าวยังไง ต่อไปอะไรคะคุณหนู
เดี๋ยวเรามาดูใบงานนะคะเด็กๆ เปิดไปที่หน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ ใบงานเขาบอกว่าให้เด็กๆวาดรูปรวงข้าวตามจินตนาการนะคะ มาเลย
ครูดาวช่วยค่ะ วาดไปเลยรวงข้าว
วาดเลยนะคะวาดรวงข้าวของเรา เราจะมีข้าว นี่ ข้าว
วาดตามจินตนาการได้เลยนะคะ
เด็กๆวาดไปเลยนะคะ เด็กๆอยากให้มีรวงข้าวตรงไหน พอเด็กๆวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ระบายสีให้สวยได้นะคะ คลิปนี้คุณหนูกับครูดาว ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ